เอาครับ
อ๋อ
กินเปล่าเลย
ครับเปล่าๆเลยพ่อ
เปล่าแล้วมันถือว่ารสชาติดีนะเออ
โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันที่ครัวป่ากล้วยนะครับโอ้ยนุ่นพ่อทำอะไรอยู่นี่ วันนี้ได้อุปกรณ์มาหลายอย่างเลยครับแล้วก็นี่ของอร่อยนะครับเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันโอ้พ่อเตรียมไม้ไว้แล้วเหรอ เตรียมแล้วเหรอ
ยังไม่เรียบร้อยละนี่
โอ้นี่ไฟสองหลอดนะ
มา หลอดในยาวขนาดนี้หลอดยาวด้านบนนะหลอดยาวทางสีม่วงนี่เนอะ
ครับไฟสีม่วง
สีม่วง สีม่วงนะหลอดสั้นอยู่อยู่ด้านลุ่มหลอดยาวอยู่ด้านบน
อ่า ใช่
เนี่ย
อันนี้ข้างล่างอันนี้ไว้ข้างล่าง
โห อันนี้เป็นเป็นสีขาว
อันนี้มันก็เป็นสีสีม่วงหน่อยๆพ่อสีฟ้าเขาเรียกว่าหลอดพรายน้ำเอาไว้ล่อแมง
อ๋อ อ๋อนี่หลอดหลอดแบงนี่เนาะเออ
อันนี้เขาไว้ใส่ข้างล่างเขาแนะนำมา
อ๋อเออเออ
ต้องอย่างนี้ข้างบนนี่ก็ให้เป็นสีม่วงๆอย่างนี้เลย
สีม่วงแต่ว่าอันนี้ก็สีปิ่นหน่อยจะสีขาวที่เนาะ
อ่า อันนี้ไม่ใช่สีขาวว่ามันจะเอาสีฟ้าๆเดี๋ยวรอดู
เออรอดูก่อน
ครับ นี่นี่ของอร่อยแล้ววันนี้
ยังไง
ดูกล่องคุ้นๆไหม
เออ อันเอ๋อ
เออ
มันปูน่ะ
ใช่แต่แต่พ่อพ่อ
มันปูนก นกพลอยอ่ะ
เออใช่มันมันปูกับมันกุ้งแต่พ่อดูรูปนะรูปไม่เหมือนเดิมนะนี่เขาใช้ปูอย่างนี้
อันนี้ปูใหญ่
<laughs> อันนี้ปูใหญ่นี่คุณผู้ชมนี่
เออปูใหญ่รู้เนี่ยเนี่ย
นี่อันนี้ใช้เขาเรียกว่าปูอะไรอ่ะปูอ่าปูอันนี้นะปูทาราบะไหมใช่ไหมเหมือนปูญี่ปุ่นอ่ะตัวใหญ่อ่ะไม่รู้ว่าพี่พลอยขายหรือยังนะครับอันนี้พี่พลอยเอามาให้ชิมนะ
เออ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
เนาะ อันนี้อันนี้กุ้ง
กุ้ง กุ้งก็กุ้งใหญ่
เออแม่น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 นี่
นี่กุ้งก็กุ้งใหญ่อันนี้เป็นกุ้ง lobster นะครับ
กุ้ง
เดี๋ยวเราชิมดูมันจะแตกต่างจากกุ้งเดิมไหม
ลองเจอ อืมแม่น
ความอร่อยมันจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
เดี๋ยวชิมกันหิวยัง
พอทำพอทำอะไรวะทำอะไรแล้วก่อน
เดี๋ยวเตรียมไม้เตรียมอะไรก่อนเนาะ
เก็บเก็บไว้ไว้หน่อย
อันนี้เราติดตอนไหนพ่อ
ที่ตอนตอนเลี้ยงอะกะ
ตอนเย็นเนาะ
ตอนเลี้ยงอะ
ตอนเย็นค่อยมาติดมาฝังกันนะก็รอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันเนาะเราเราทำแยกมาอีกคลิปหนึ่งคลิปอ่าล่อแมงดีกว่าไฟล่อแมงอ่ะ
แม่น เออรวมยัง
อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเตรียมไม้แล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายให้คุณผู้ชมดูว่าเราจะทำประมาณไหนนะแต่ถ้าอยากเห็นคลิปเต็มๆรอติดตามคลิปต่อไปนะครับมาใส่กัน
อืม
อันนี้นี่เอาไว้ไปติดกับไอ้ไอ้เสาอีกอันหนึ่งนะเสาใหญ่เลยเนาะ
แม่นมันเสาใหญ่เสายาวน่ะ
ครับ
ยังจวนเนี่ยเปียกขนาดอะถ้ามันมาด้วยไผ่มันมีขี้เนอะ
อ๋อ
ขี้มันมีดินนะมันมีกระไข่แล้วก็กำมันตวงมันน่ะ ถ้ามาบินมาหาไผ่นะ
อืม ครับ
ถ้าไปชนนานๆแล้วก็ขี้ดินเตรียมตวงเลยอะ
อ๋อเข้าใจแล้วพ่อถ้ามันมาหาไฟแสดงมันมาผสมพันธุ์คิดว่านะ
เปียก เออ เออให้แม่นนะเนาะ
มันมาผสมพันธุ์มาหาตัวผู้มันไข่แล้วมันพร้อมผสมพันธุ์อย่างนี้ไหม
อืมถ้ามาหาไผ่เนี่ยคนขาจุกจลาเนอะ
มีแต่ไข่เนาะ
มีแต่ไข่
โอ้
เหมาะเลยเนี่ย
มันมีแมงมันจะได้แมงอะไรบ้างอ่ะพ่อถ้าเราติดตั้งไฟเนี่ยครับ
เท้าตังอ่ะเท้าตังเมียงสปานะเมียงเข็มอ่ะให้มีเมียงลาก็มาเนอะ
แมงดาเหรออืม
เออเมียงเข็มเมียงลาเมียงนูนจักจันจักเขียมามูระเมียงสปะถ้าผลตกอ่ะอย่างเนี้ยเมาอ่ะโป้ท่อทางตกเนี่ยเอ้าเมาการกล้วยเขานั้นน้ำเพชรที่ยังเมาเนอะ
เออ แมงเม่าอ๋อ ใช่เคยทำอยู่เม่าก้านกล้วยจะตัวใหญ่นะครับ
เออ ตัวใหญ่นะ
แมงแกงอ่ะแมงแกงกินไหม
มันเกียงโอ้ขอเฮืองมาเถอะ
แมงแกงตัวเล็กๆอ่ะ
นั่นกินเนี่ย <laughs> นั่นกินเลยนะ
<laughs> ดีไม่ดีมันมันเมาด้วยนะเมาหัวมืนหัวนะถ้ากินไอ้พวกนั้นอะแมงบางตัว
โอ้ อันนั้นมัน มันอยากกินมันเหมือนกัน
ครับ
กินมันเหม็นที่นั้นนะเหม็นทำมันเนี่ยมันเกียงทำมันเยียวใส่โคมม่านหมดเลย
แมงแกงตัวเล็กเหรอแมงแกงตัวไหนอ๋อ
ผมเรียกกันนะ ผมเรียกกันตัวใหญ่เนี่ยมันจะไหน
ครับ
น้อยอยู่
อ่ะเดี๋ยวพอเตรียมไม้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนิดหน่อยนะครับมันจะมีสองส่วนนะส่วนที่ตั้งอยู่ข้างบนก็คือไม้แบบสูงๆ
พอแล้ว เรียกไหมก่อน นี่ก่อน สูงสูง
แล้วก็หลอดไฟใหญ่เมื่อกี้ไป
อืมหลอด
ติดไว้ข้างบน
หลอด หลอดยาวมันอยู่บนมันกัน
ครับอยู่อยู่ข้างบนแล้วก็อันเนี้ยเราจะทำที่อยู่ข้างล่างนะจะทำประมาณไหนเดี๋ยวพอเตรียมไม้แล้วก็จะประกอบให้ดูหน่อยประมาณไหนนะครับทำไม้แหลมๆอย่างนี้นะ
อืมเรียบร้อยนะไม่เป็นเศร้านะ
เรียบร้อย ทำไงพ่อลองทำให้คุณผู้ชมดูหน่อยคร่าวๆนะครับให้เห็นภาพ
คนคนจะทำนี่นะ
อ่า
นี่
อันนี้ทำให้ดูเดี๋ยวจริงๆเราก็จะปรับสูงปรับต่ำอยู่นะ
เออรู้แล้วเออ แล้วก็ นี่ พอเดี๋ยวไม่ยองบนนี่นะแล้วก็หลอดหลอดหลอดติดนี่
ครับ อย่างนี้
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวง่ายนะ
อ่า
แล้วก็อันนี้ใส่ถุงยางถุงยางลงไปนี่
ถุงยางก็คือเหมือนผ้ายางคุณผู้ชม
เออพยาง
เอาผ้ายางมาใส่อย่างนี้แล้วก็เอาเฉียงลงอย่างนี้เนาะ
ลองนี่ อืม ลงไปเออแล้วก็เปียงรูมัน
ลงไปอย่างนี้ เราจะทำแบบทำหลุมหรือว่าเอาอะไรมาลองก็ได้เนาะให้มีน้ำ
เอออะไรถ้ามีถ้ามีการวางอะไรนะอืม
แล้วก็แมงจะบินมา
เออแม่นถ้าวินมาก็ลงใส่ถุงยางเนี่ยลงไปด้วย
ตกใส่ถุงยางแล้วก็ไหลลงมานี่
เออใส่ลงสองเบื้องเนอะข้างในก็ใช่นะข้างในก็ใช่นะเออสองข้าง
ครับ อ่าสองข้างอ่าโอเคพอเข้าใจ
เนี่ย
แล้วข้างบนนี่ก็เราจะเอาแต่ไม่ใช่ทำจุดนี้นะแต่ว่าข้างบนนี่จะมีอีกเสาหนึ่งก็คือตั้งขึ้นไปสูงๆ
วนบนอะตัวโลกนะ
แล้วก็เอาไฟใหญ่ขึ้นไปใส่อ่านี่แหละ
อืมเออนั่น นี่ครับ
วิธีทำล่อไฟล่อแมง
รอแมงรอแมง
ไฟล่อแมงครับอันนี้ก็เปิดไว้ทั้งคืนไหมพ่อ
กลางคืนนะกะถ้าประมาณตีสองตีสามพอปีละ
อ๋อเพราะมันไม่ค่อยมีแมงแล้วเนาะ
มันมันเคยมีเมียงละตอนนั้นนะ
เปิดกี่โมงพ่อมืดก็เปิดเลยเนาะ
พอมือก็เปิดประมาณหกโมงเจ็ดโมงเอาเลยอะเปิดเลยอะ
อ๋อหกโมงหนึ่งทุ่มเปิดเลยแล้วก็ประมาณตีหนึ่งตีสองก็ปิดโอเคก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมไปเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไหม
เออ เออแม่นละที่หิวอะไรนี่
ไปชิมไปชิม
อ่ามันมัน
มันกุ้ง มันกุ้งมันปูจากพี่พลอยนะครับ
มันกุ้งมันกุ้งมัน น้องควายน้องควาย
พี่พลอยส่งมาให้ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวมาชิมดูวันนี้ง่ายๆครับไม่ต้องทำอาหาร
เอา อืม
อันนี้เป็นกุ้งปูพ่อเอาไหนก่อนเปิดไหนก่อน
ง่ายง่าย อันอันนั้นได้เป็นได้เป็นกุ้งกะเอากุ้งก่อน
ครับผมสีสีจะออกแดงๆหน่อยกุ้ง
เอากุ้งก่อน
เอาเลยพ่อ
นี่
อ่านั่นแหละ
นี่
โอ้โหพอเปิดนี่แบบ
นี่นะครับนี่
เลอะเต็มมือเลย <laughs> น้ำ มีน้ำมันหน่อยนะ
มันมันมันกุ้งนะกะ
อ่ะมันกุ้งนั่นแหละอ่ะเปิดสองอันก่อนไหมเดี๋ยวค่อยชิมเนาะ
เอา นี่เนาะ
ครับอันนี้มีมันมีกระดาษติดอยู่นะพ่อต้องฉีกไหม อันนี้เขาเรียกว่าซินปิดไว้พ่อกลัวน้ำมันมันออกไง
อืม
อ่าเปิดดู
นี่นะครับ ในปู
ปูครับ
โอ้
โอ้เสียงดังป๊อกเลย
หลังปบเลยเฮ้ย หลังปบเอาครับปู
เป็นยังไง อ้าวเฮ้ยอยากดมกลิ่นนะเอาดมกลิ่นก่อน
อืม
ดมกลิ่นดูเป็นไง หอมไหม
หอมนะ
หอมกลิ่นปูเหรอ
หอมขนาดเลยโอ้
อ่ะลองกุ้งให้ผมลองปู อืมนี่กลิ่นปูเอ้ยหอมหอมอ่ะ
มีกลิ่นปู
หอมเลยอ่ะ ได้กลิ่นกุ้งไหม
อืมในก็กินกุ้งหอมขนาดเลยถ้านะ
อืมกลิ่นกุ้ง
เอากุ้งก่อนครับเอากุ้งก่อน
ครับเอาเลยเอาเลย
ที่เป่าเลย
ครับเปล่าๆเลยพ่อ
อืมเป่าแล้วมันถือว่ารสชาติดีนะอืม
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะลอง โอ้ยช้อนหนึ่งเลย เป็นไง
อี้ก่าหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอีกาหม้อขนาดชุดยอดเลยอะ
สุดยอดนะ
หอมมัน
หอมมัน
อืม
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมโอ
มันแตก้ต่างไหมพ่อความอร่อยมันแตกต่างกันไหม
ก็ แตกต่างกันแต่ว่ากินกินมันหอมเหมือนกันกว่าเนอะ
เหรอ
มันมันอย่างนั้นหน่อย
อ๋อมันกว่า
อืมโอ้อันนี้ก็หม้อขนาดนี้
หมอเนาะ นี่ลองนี่ดู
ฝีมือน่ะจะชุดยอดได้นะ นี่นะเตะกันเตะนะ
เตียงไม่ธรรมดา อ่ะลองปูดูครับ
ลองปูก่อนนะครับนี่ปู ลองชิมเปล่าๆก่อน
โอ้ยเปล่าๆเลยนี่
นี่
เป็นไง
อืม อีกอะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อันนี้ก็สุดยอดเลยอ่ะ
นี่ สองยอบเลย
อันนี้กินกินปูนะหอมขนาดเลย
หอมนะ
หอมขนาดเลยกินปูนะหอม อืมฝีมือน้องพระสุดยอดที่นะ
นี่มันจะเป็น เป็นเนื้ออย่างนี้ครับ
อืมเนื้อปูอ่ะมันจะเละเนอะมันก็มันมันก็มีเนื้อปูกรึบๆอยู่หน่อยนะ
มีมันเป็นอะไรมันไม่รู้เป็นเนื้อมันหรอพ่อ
อืมเป็นเนื้อปูนะกะ
อ๋อนี่เป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อืมอืม อืม
นี่เป็นปูครับสีจะเข้มๆหน่อยคือพี่พลอยบอกว่าเป็นปูจากญี่ปุ่นน่ะแล้วก็กุ้งกุ้งล็อบสเตอร์
มันเป็นปู โอ้
ก็เลยว่าอยากให้เอาพ่อมาชิมดูให้พ่อชิมดู
มัน กลิ่นมันนะหอมเพราะว่าเผ็ดก็มาเผ็ดมันหมกจับแล้วนะหมกมันมันมันนะ
มีรสชาติเนาะมีรสชาติ
มีรสชาติของมันรสชาติปูรสชาติกุ้งก็มาหายเนอะหอมขนาดเลยอ่ะ
อ่า ครับ หอมมาก
โอ้ชุดยอด
ตอนนี้ ลองชิมกับข้าวหน่อยครับโอ้ย
เอาเจียมเข้านะครับนี่
อืม
ขอจับมือนะครับผมขอจับมือจับมือจับมือพวกเลย
คลุกเลยอ่ะเอามือคลุกเลยอ่ะ โอ้ย
ต้องอินเนอร์นี่
ลองดูลองดู
เถอะ ขอจับมือนะครับเอา
อืม ข้าวไหมกินกับข้าว
หมอขนาดละ เข้ากันดีขนาดละ
เหรอ
กับข้าวนี่นะเขาช่วยนะ
ครับ
ข้าวเหนียวกันได้นะเนอะ
อืม
เออเจ้าเอ้ย ของอะไรอยู่ที่นี่
ให้ก่อนอยู่ที่นี่ ไม่รู้กระปุกเท่าไหร่นะครับใครสนใจก็ไปสอบถามพี่พลอยได้นะแกมีไลน์อะไรนะนี่ไงไง
เมียน
ไลน์ครับพลอยโฮมเมดนะครับนี่ add ไป
ถ้าไปไหนมาไหนอ่ะมี กระปุกสองกระปุกนะสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดกินง่ายอ่ะ
กินที่ไหนก็ง่ายมันต้องรังไพ่แล้วเนอะแต่ไม่เข้าชุกกระโปงแล้ว
ครับ ครับ อืม
โอ้โห
นี่ลองปูดูพ่อ
เนี่ย เรากุ้งก่อนนี่นี่
อืม
อืมอืมเหมาะ
อ่ะตอนนี้ปูครับจะเข้าไหม ปูน้ำพริกปู
ท่อเอี่ย ท่อ
กลิ่นหอมนะกลิ่นปูนี่หอมเลย
กิน กินหอมเลยกุ้งกับปูกินกินก็น่ากินเนอะ
ครับ
นี่นะครับ
อืม กินน้ำลายเลย
อืม
เหมาะ
ไอ้ก็เหมาะกันนะเลย
เอ้ยอยากชิมแล้วอ่ะเอาอันนี้อันนี้ให้หมดกันเดี๋ยวลงไปนั่งชิมด้วยครับ
อ่ะ ท่อ
อืม
อืม
เว้ยถ้ามีแตงหน่อยเนาะผักสดอะแตงกวาหน่อยเข้าแล้ว
อืมอืมแล้วก็ข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้
อืม
อ่า เหมาะเถอะอันนี้สุดยอดเลยอ่ะ
มาครับมาเอากินกับพ่อครับผมต้องเพิ่มข้าวครับเห็นพ่อกินเมื่อกี้น่าอร่อยมากเพิ่มข้าวลงไปเอาเลยพ่อพ่อเอออันไหนอร่อยสุดอะอันไหนพ่อพ่อชอบอันไหน
เอา มาเอาเลย นะ มา มันก็ อร่อยทั้งสองนะ
ทั้งสองเหรอ
ทั้งสองนะเพราะว่านะอืมเหมือนกันเลยอะ
ปูกับกุ้งอร่อยเหมือนกันเลยเหรอ มาขอใช้มือนะครับ กินกันสองคนไม่เป็นไรเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อืมนี่
เป็นอย่างดอกมือเผยมือมันกินไปเลยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมแค่นี้ครับ
อืม อร่อยที่นะ
หอมมาก โอ้หอมปูอ่ะ อืม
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 สุดยอด
อืมมันก็ คล้ายๆไอ้ที่รอบที่แล้วอยู่นะแต่ว่าปูอันเนี้ยมันจะเนื้อจะละเอียดกว่าเนาะ
อืม แม่น
รู้สึกเหมือนจะมีเนื้อด้วยนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ อืมหอมมากกินข้าวเยอะจริงๆนะอย่างเงี้ย
มีสองกระปุกเนี่ย ถามคนสี่คนก่อนเที่ยงน่ะ
อืม
เขาเป็นห่อเลยอ่ะ
ฮะดูดิ <laughs> ข้าวหมดไปครึ่งหนึ่ง <laughs> มันเข้มข้นดีอะหอม
อืม
วันนั้น ผมก็เอาหนังปองที่แม่ฝากไปให้แก
อ่าน้องพลอยอ่ะ
ไปเจอกันที่ครับที่ห้างที่ที่ว่าผมลงไปเชียงใหม่เอาหนังปองไปไง
อืมไปผักขึ้นมันเนาะฝีมือนะฝีมือน้องพลอยสุดยอดกันนะทำของกินเนี่ยนะ
อร่อย อ่ะ
อืม
อืมผมว่า ผมชอบปูมากกว่ากุ้งก็อร่อยชอบปูมากกว่า
ถ้าจะชอบอ่ะ
ครับ
ผมชอบทั้งสองอ่ะ
งำสองเนาะ
อร่อยอร่อยทั้งสอง
อืม อือหือ มีถ้วยน้ำซุปหน่อยนะ มีแตง
อืม
มีผักสดมากินอือหือ
แม่น ถ้าแค่นี้เปลี่ยนน้ำซุปไปหน่อย
ฮะนี่มัน
ต้มไก่สักป้อนสองป้อนก็ได้เนอะ
เอาเอาขาไก่มาต้ม
อืมขาไก่มาต้มได้เดี๋ยวป้ออืม เนี่ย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 
อืมว่ะ
อืมเหมาะ
สีเป็นอย่างนี้แต่อร่อยนะ
เนี่ย <coughs> มันจะมีข้าวมันหอมเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าเนี่ยพี่พลอยทำขายหรือยังนะครับเป็นปูปูเนี่ยปูญี่ปุ่นเนี่ยปูแดงๆเนี่ย
อืมอืม
ปูทาราบะหรือปูอะไรเขาเรียกว่าปูอะไรไม่รู้มันกุ้งก็ทำจากล็อบสเตอร์นะ
อืมอืม
อืม ไปสอบถามดูนะครับว่าขายไหมแล้วราคาเท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เลยว่าขายไม่ขายแต่ว่าพี่พลอยบอกว่าอยากให้พ่อชิมอย่างเงี้ย
อืมเนี่ย อืมเหมาะ
ตอนนั้นพ่อไม่ว่างไงไอตอนที่ผมลงไปเชียงใหม่ตอนนั้นอะ
อืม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 
พี่พลอยชวนไปเที่ยวหาอยู่
อืมเลยไป วันหน้าวันตาก่อนเนาะ
ครับ
อ่ะ
ข้าวหมดดูดิเห็นไหม
กินข้าวเยอะขนาดวันนี้
โอ้ย
มันกุ้งกับมันปู ต้องอร่อยอยู่ที่นี้
เราจะต่อไฟตอนบ่ายๆเนาะ
อืมฟังละ
สายๆแล้วต่อไฟ
ต่อไปอ่ะ
ก็เราติดตามคลิปต่อไปนะครับอาจจะมีเมนูจากแมงอีกหลายเมนูอยู่ ถ้าได้แล้วเราทำให้ดูมาอืมหลายเมนูอยู่
อืมมาป่ะอะไรกัน ของอะไรก็มันทับหน่อยมันมีประมาณนะมันมา
ข้าวหมดแล้ว ข้าวหมดแล้วเพราะ หมดแล้ว
หมดละ
<laughs> ยังไม่ค่อยอิ่มเลยโอ้โหแบบเรากินไปเยอะมากเลยนะข้าวอ่ะ
นั่นแหละ
กับมันอร่อยเนาะอะไรที่ถ้ามันอร่อยเนี่ยมันจะทำให้เรากินข้าวเยอะนะ มา โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่พลอยมากๆนะครับส่ง มันกุ้งมันปู
นั่น
สูตรใหม่
ส่วนใหม่
สูตรใหม่นะครับปูจากญี่ปุ่นกุ้งก็น่าจะจากญี่ปุ่นอ่ะชอบไหมพ่อ
ชอบอ่ะชอบนะ
ก็ ถ้าทำอีกก็ส่งมาได้เนาะ
อะไรอะไร
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับน้ำปูกับมันกุ้งมันกุ้งมันปู
เออไม่ใช่น้ำปูนะ
ไม่ใช่น้ำปูนะครับขอโทษครับ
อ๋อหอมมากโอ้ยนี่น่ากิน
ความ
อย่า
มันปูนะครับมาจากน้องพลอยนะครับเนี่ย น้องพลอยทำของอร่อยด้วยนะทำของกินในชุดยอดด้วยยอมครับผ่านครับผม